หลวงพี่เฮ็ดป้ายให้ฉันแล้วนะ
ยังเลย
เสร็จมาได้ฉันไปซื้อกล้วยมาเฮ็ด
สวัสดี แฟนคลับ ของอารามบอยทุกคนทุกท่าน วันนี้อยู่กับเราช่องอารามบอย พอดีเจอนางฟ้าของวัดป่าเจียง แกได้เดินมา เล่น ที่ประจำเนี่ย ยายเขาอยู่ตัวคนเดียว แกก็เล่น ตุ๊กตา อยู่อย่างนี้ของแก ชีวิตคนเราเนาะเลือกเกิดไม่ได้ แต่ได้ข่าวประวัติแกมาว่าแต่ก่อนแก เป็นคนดีนะนี่ แกโดนอะไรโดนของ เขาบอกว่า โดนของ แล้วแกเสียสติ ก็ขอให้ เราก็ไม่ได้มา ถ่ายที่ว่าในการที่ไม่ดีนะวันนี้ก็แค่ ถ่ายให้ดูเฉยชีวิตคนเรามันต่างกัน แต่เขาก็ยังสู้เพราะว่าแกยังสู้ แกจะเดินมา ที่วัดป่า ลงทอผ้าไหมทุกวันทุกวัน แล้วแกจะมาเอากับข้าวกับยายที่ลงทอผ้าไหม อันนี้เราก็ทางหลวงพี่ก็ ซื้อน้ำให้แกทุกวัน แกก็ดื่มทุกวันนะ เอายาย เอาไว้กิน
ลูกสาวจะเอาไว้ให้โชว์นะ
จ้า
กินด้วย
เอาไว้กินเด้อ
ตีกดเรา
เราก็ซื้อน้ำซื้ออะไรให้แกทุกวัน เก็บไว้ดีๆไว้กินรอกับข้าว
เข้าใจ
นี่แหละ ความสุขของแกที่ว่า เคยมีสามีเคยมี ทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่ามาพอมาโดนของ แต่ไม่รู้ญาติพี่น้องแกก็มีอยู่แต่ว่าไม่รู้อยู่ตรง ญาติพี่น้องก็ตามดูแลตลอดแต่ว่าแกก็เดินมาที่วัดป่าเจียงที่ศูนย์คด แกจะเดินมาแค่เนี้ยที่ ลานแสดงช้างแกเดินมาเล่นมาเที่ยวมานั่งเล่น ตุ๊กตาอย่างนี้แต่แกไม่เคยไปทำใคร แกก็อยู่ของแก อย่างมีความสุข เห็นแล้วก็น่าสงสาร เพราะชีวิตคนเราเลือกเกิดไม่ได้
ตอนนี้ก็ตอนนี้ ตอนนี้นั่งใจพักเพียงนะ
ก็ขอให้ยายสู้ๆเด้อยาย
โซ่โซ่เฮ้ย
สู้ๆนะอย่าท้อ
ยายอยู่ละ
จ้าน้ำก็เก็บไว้ กินโค้ก
ยายยอมนะ
สู้ๆ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
แกก็จะ กินโค้ก เรา ก็ ทางหลวงพี่ก็ซื้อโค้ก ให้แก แกก็ เอาไปกินคุณยายก็เอาโออิชิให้
แก ลูกแกนอนหลับนะ
คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ฝากเป็นกำลังใจให้กับยายๆด้วยนะครับ ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ หรือว่าทางแม่ FC
เอ้ย
ช้าง FC อะไรก็อยาก
จะแล้วบางแห่ง
บริจาคเสื้อผ้าซื้อเสื้อผ้าให้ยายสวยๆก็ ซื้อส่งมาทางที่ เพจของเราก็ได้ครับเราจะ ได้เอามอบให้คุณยาย หรือว่าตุ๊กตาสวยๆ ก็แกจะไม่มีอะไรมีแค่กระเป๋าตุ๊กตา รองเท้า หลวงพี่เคยถามแกว่าอยากได้เสื้อผ้าสวยๆไหม
ยังเลย
ยายอยากได้เสื้อผ้าสวยๆไหม
อยากได้
อยากได้แกบอกว่าอยากได้
เสื้อผ้าสวยๆ
เดี๋ยวถ้ามีใครซื้อให้ก็ เดี๋ยวหลวงพี่เอามาให้เด้อ จ้า
นี่ตุ๊กตาด้วยนะ
คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้กับช่อง Arramboy Channel ช่องเด็กวัดด้วยนะครับ สวัสดีจ้า สวัสดีหน่อยยายสวัสดีจ้า
สวัสดี ดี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 
<laughs>
เออ